เมียจ๋าผัวคิดถึงจังเลย
ผัวจ๋า กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
ออยทำไมเอาชุดของแม่มาใส่แบบเนี้ยแล้วจะมาเรียกอาว่าผัวไม่ได้นะ
ทำไมล่ะคะ เมื่อกี้อายังเรียกออยว่าเมียจ๋าอยู่เลย
ก็อาคิดว่าเธอเป็นตุ๊กตาไง
ไม่จริง ออยรักอา อาต้องรักออยคนเดียว อาต้องรักออยคนเดียวเข้าใจไหม
ออยพอได้แล้วอย่ามาพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้แบบนี้นะ แม่ของเธอเป็นเมียอานะ
แล้วยังไงอะคะ ก็ให้ออยเป็นเมียอาอีกคนสิ
ถ้าออยยังพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้นะอาจะไม่พูดด้วยแล้ว
มึงจะต้องเป็นผัวกูให้ได้ไอ้กบ
นี่คุณ ลูกคุณเขาดูแปลกๆหรือเปล่า
ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นนะ
ก็วันนี้เขาเอาชุดคุณมาใส่แล้วเขาก็มาบอกรักผม
แกล้งอำเล่นหรือเปล่า
คงงั้นแหละ
คิดมาก
ออยรักอา อาต้องรักออยคนเดียว อาต้องรักก็ให้ออยเป็นเมียอาอีกคนสิ
ถ้าออยยังพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้นะอาจะไม่พูดด้วยแล้ว
ก็ให้ออยเป็นเมียอาก็ให้ออยเป็นเมียอาก็ให้ออยเป็นเมียอาอีกคนสิ
ออย นี่จะทำอะไรอะออย
ก็ทำในแบบที่อาตั้งใจอยากให้ทำยังไงล่ะคะ
คุณ ทำไมคุณถึงไม่นอนอีกอะ
ก็กำลังจะนอนอยู่นี่ไงนอนแล้วนอนแล้วมา เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้กูฝันไปเหรอวะเนี่ย ออยอาก็ชอบออยนะ งั้นเรามา
อะไรคะอาคุณจะทำอะไรอ่ะแม่
ไหนบอกว่าชอบอาไง
แม่
เบาๆสิ
คุณทำอะไรอะ
เออคือผมไม่ได้ทำอะไรลูกคุณนะคุณต้องเชื่อผมนะ
ลูกเหรอ
ก็ลูกออยของคุณไง
จะเป็นไปได้ยังไงอะลูกฉันเสียไปตั้งนานแล้วนะ คุณนี่แปลกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ คุณเป็นบ้าเหรอ
ฮะ ตายแล้ว แล้วเมื่อวานนี้